สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับเชนจังนะครับผม มื้อนี้ก็สิพามาหาแนวกินครับผมอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับอยู่น้ำห้วยเนาะครับ ครับตอนบ่ายๆ สิพามาหาเอาไอ้เฒ่าไปลาบ นี่ครับพี่น้อง น้ำห้วย เอาเฒ่าไปลาบครับมื้อนี้ครับ ดูวิธีการเอาเฒ่า นี่จะเอาตรงไหนนะครับอันนี้จะเป็นเฒ่าอ่อนๆ ม้วนแนวนี้นะครับนี่พี่น้องเอ่อ ขึ้นมา นี่ครับเราไป ไปลาบเนาะ ตามอีสานบ้านเฮา นี่จะเป็นเฒ่าอ่อน นี่ครับ เขาจะม้วนแนวเนี่ยประมาณนี้นะครับผม
อันนี้มาเอากันดีกูจะเท่อะไรอย่างนี้
นี่ วิธีเอาเฒ่านะครับผมก็สิอยู่น้ำห้วยจังซี่แหละครับ อันนี้ จะเป็นน้ำจังซี่เพราะว่า สะอาดอยู่เนาะ เฒ่าอ่อนๆครับผม นี่ ม้วนออกมาประมาณนี้ นี่ครับ มันจะมีขี้เหงื่อนิดนึงนะเราก็ต้องเอาออกเอา ไปเก็บออกเอาเนาะ
ช่วงนี้อาหารทะเลก่อนนะครับ กินสาหร่ายน้ำจืดไปก่อนนะครับ
มีขี้เหงื่อเนี่ยแต่ว่าเขาก็เอาออกเอา ไปไล่ละพอลาบแล้วครับพี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับก็จะเป็นก็จะไปลาบกันเลยครับนี่ครับ ไปเบิ่งให้ ประมาณนี้นะครับผม
ลาบเทาเนาะก็ฟักจนติดคอ
วิธีขั้นตอนแรกก็เอาน้ำ ต้มป่นลวกนะครับผมให้มันสุกนะครับอันนี้จะเป็นเทานะครับ ลวกให้มันสุก มันก็จะเป็นขาวๆ อันนี้คือเขาล้างแล้ว เขาล้างแล้วนะครับผมเขาก็มาลวกจังซี่ ลวกให้มันเป็นขาวๆนะครับน้ำมันก็สีขาวนะครับเทามันก็สิเป็นขาวๆขึ้นมาครับผม เอาคนไป อันนี้เขาก็สิลวกแล้วมันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับผมก็สิไปตำป่นนะครับ เป็นขาวๆเนี่ยนะครับเท่า บ้านเฮานะครับผม นี่ก็จะกำลังตำป่น ตำป่น ใส่ปลาสิมีปลา น้ำห้วยนะครับปลาห้วยปลาหน้า ครับมันก็สิมาปรุงกันเนาะครับก็สิมีเครื่องถั่วนะครับถั่วก็ฝานแบบนี้เรียบร้อย ก็สิมีบักเขือเคือนตะไคร้นะครับผมใส่ลงไปเลยครับ อันนี้เท่าเขาก็เฮ็ดสุกเรียบร้อย นี่ถั่วก็ลงไปเนาะใส่ถั่วลงไปวิธีลาบเทานะครับผม ลาบเทาอีสานบ้านเฮาครับก็สิประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บลงมา ขาดบ่ได้นี่ครับขาดบ่ได้คือป่นครับผม ป่นเทใส่เลยครับครับโขกลงเลยอึ๊บ เทใส่เลยเนาะป่นเนาะเออนี่นะครับก็สิประมาณนี้ ใส่มีเครื่องใส่เนี่ยครับ คนใส่กันแล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ ก็พริกเนาะครับพริกผงใส่น้ำครับผม นี่แหละครับผมพี่น้อง มาครับพี่น้องเรียบร้อยครับเบิ่งครับลาบเทาเต็มถ้วยเลย ใส่บักเขือคืนใส่ ถั่วฟักยาวหลายๆอย่างหัวจิงไข่ เบิ่งสีสดในเบิ่งพี่น้อง เบิ่งคำนี่โอ้เบิ่ง อืม อืม นะครับ ลาบเทาบ้านเฮาครับพี่น้อง อาหารอีสาน เอ่อ อิหยังวะ สาหร่ายทะเลโอ้สาหร่ายอีสานครับผมอืม แซ่บๆพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่า ลาบเทาครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมเพิ่งได้กินข้าวเที่ยง จนค่ำนะครับได้ไปหาเทามาลาบครับ กินแบบ บ้านๆเฮานี่แหละครับ บ่ต้องไปหาซื้อกินยากครับผมนี่เทามาลาบก็กินก็อิ่มแล้ว จะเป็นน้ำขาวๆครับ ถ้าเทากินได้จะเป็นน้ำขาวๆเนี่ยครับผม ก็ สิไปแล้ว เริ่มแค้นเขาแล้ว <coughs> คือสิถ่ายกินให้เบิ่งซ้ำอีกนะครับผมก็จะ เอาเต็มที่ก่อนบานนี่ <laughs> อืม หน่อยข้าง ไปแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ว่าง่ายครับ สวัสดีครับก่อน อืม ไปก่อนครับพี่น้อง